นะคะ มาทำยำผักกูดนะคะ ใส่หมูยอกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่ทำกินเองกันในสวนได้นะคะ พระเอกนะคะ ของยำก็คือของยำผักกูดก็คือจะเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นผักกูด ผักกูดนี่ก็คือเราจะเอาผักกูดเนี่ยคือมาลวก ถ้าไม่ลวกบางคนก็อาจจะไม่กินเนาะ เพราะว่าเขาจะอาจจะแบบยังเหนียวๆนิดนึง แต่พอเราลวกเสร็จแล้วก็คือรสชาติเขาก็จะดีนะคะ หวานกรอบอร่อยนะคะ ก็คือนอกจากผักกูดก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศที่เราปลูกเองในสวน แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะหมูยอ หมูยอเนาะ แล้วก็ส่วนประกอบอีกอันนึงก็คือจะเป็นเนี่ยค่ะ อ่า หมูบดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นหมูบดเนาะ ที่ใหม่ใช้ในการ เป็นส่วนผสมนะคะ ในการทำยำนะคะ ก็คือจะมีเนี่ยค่ะ ก็คือกระเทียมดองนะคะเพื่อนๆ กระเทียมดอง แล้วก็จะมี น้ำปลานะคะ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เป็นปิ๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็ ส่วนน้ำยำ ที่ใหม่ปรุงก็คือจะใส่ส่วนประกอบเป็นพวกนี้นะคะ ก็คือน้ำยำในนี้ก็คือจะมีกระเทียมดอง กระเทียมดองก็คือสี่ช้อนเนี่ยนะคะ สี่ช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานี่ก็สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพริกนะคะ พริกแดงจินดา พริกแดงจินดานี่ก็คือความเผ็ดแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนี่ใหม่ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานก็ลดปริมาณลงก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นมะนาวนะคะ ที่ส่วนของใหม่นี่จะเป็นมะนาวตาฮิตินะคะ ก็คือเป็นมะนาวไร้เมล็ดนะคะ ลูกจะใหญ่เปลือกหนา แต่ว่ารสชาติดีนะคะ อันนี้คือที่สวนใหม่ปลูกเองเนาะ อันนี้คือจะเป็นส่วนผสมนะคะ ส่วนประกอบในการทำยำนะคะ เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำด้วยกันนะคะ พอเราได้ส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือใหม่จะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ที่ใหม่บอกนะคะ ที่เป็นเครื่องปรุง ก็คือใหม่จะเอาไปปั่นในเครื่องปั่นนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีนะคะ เราได้น้ำยำแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะนำวัตถุดิบนะคะ ทุกอย่างมาใส่ในชามนะคะ เพื่อที่เราจะเอามาคลุกเคล้ากับน้ำยำให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆเพื่อน เสร็จแล้ว น้ำยำนะคะเพื่อนๆ เอาตามความชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่น้ำยำเยอะหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าชอบเผ็ดน้อยเราก็ไม่ต้องใส่น้ำยำเยอะนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือไหมทำในปริมาณที่ไหมค่อนข้างชอบเผ็ดนะคะ ใส่พริกเยอะหน่อย แล้วก็เสร็จจากนั้นก็คือเนี่ยค่ะ เราคือคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ นี่ยำผักกูดของเรานะคะ อ่า พอเสร็จหลังจากนี้ก็คือเราก็เตรียมเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆ ใส่จานได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะ